สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พ่อใหญ่กานต์มีราคาข้าวมาให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะอัปเดตราคาข้าวเปลือกล่าสุดเลยนะครับเนาะวันที่อ่ามื้อนี้วันที่สิบเก้าแล้วสิบเก้ากันยาพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะราคาข้าวเปลือกเป็นราคาตลาดราคากลางทั่วทุกจังหวัดพี่น้องอ่าราคาตอนนี้ก็ราคาลงข้าวบ่คงที่เอ่อบางจังหวัดก็ราคาลงเด้อพี่น้องเด้อข้าวช่วงนี้นะครับเนาะมันเป็นเพราะหยังบ่ฮู้ล่ะแต่ว่าเป็นเพราะเป็นที่ที่แน่ๆก็คือเป็นเพราะกลไกการตลาดนั่นล่ะราคาข้าวก็เลยลงแต่ว่าบางเที่ยก็เฮาไปขายนี่ที่ว่าไปขายราคาข้าวที่ว่าบางทีมันบ่ได้ตามเป้าตามที่อ่าตลาดราคากลางเพิ่นแจ้งไว้นี่อาจจะเป็นเพราะโรงสีนำเด้พี่น้องเอ่อพ่อค้าคนกลางเนาะกดราคาแหน่หยังแหน่หรือว่าอันใดอีกเรื่องนึงก็เป็นนำข้าวเจ้าของนำพี่น้องเอ่อข้าวเจ้าของโม้เจ้าข้าวเจ้าของมีแต่ขี้เหอะมีแต่ขี้หญ้าจั่งซี้นี่พี่น้องความชื้นหลายจั่งซี้นี่เออมันก็จะลดลงเด้พี่น้องเอ่อราคาข้าวนะมันบ่ได้ไปเป็นไปตามเป้าเนาะครับเนาะมีขึ้นมีลงเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าข้าวเฮางามๆมั่นใจว่าข้าวข้าวเฮางามๆเมล็ดพันธุ์เม็ดหญ้าก็บ่มีจั่งซี้นี่เออแล้วราคาลดลงนี่อันนั้นก็เป็นนำพ่อค้าพี่น้องมีสามปัจจัยแค่นั้นแหละเนาะอ่ะมาเบิ่งราคาข้าวพี่น้องเอ้ยราคาข้าวณมื้อนี้เนาะครับเนาะข้าวเปลือกเจ้านาปังปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นี่ราคาเปรียบเทียบให้เบิ่งพี่น้องของของเมื่อวานเนาะครับเนาะเปรียบเทียบให้เบิ่งอ่าในส่วนของพิจิตรพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ราคาราราคาราคาลดลงพี่น้องราคาลดลงเนาะครับเนาะราคาลดลงเด้นี่ราคาลดลงหลายรายการอยู่พี่น้องที่มีตัวลูกศรสีแดงเนี่ยจังหวัดกำแพงเพชรก็ลดลงพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยอืมนี่ราคาอัปเดตล่าสุดเลยก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยราคาลดลงเลยพี่น้องเนี่ยเออมันหายไปหนึ่งร้อยนะครับเนาะราคาณปัจจุบันนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน กับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย พี่น้องอ่ากาญจนบุรีนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน พิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้ก็ราคาลดลงพี่น้องเอ้ยราคาลดลง
จังหวัด
สุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ก็ลดลงไปหลายเติบเด้อพี่น้องลดไปหลายเติบจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย อันนี้ราคาขึ้นเด้อพี่น้องนี่ ขึ้นมาขึ้นมาร้อยหนึ่ง จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย อันนี้ก็ราคาขึ้นอยู่พี่น้อง ราคารับซื้อเนาะครับเนาะ ราคารับซื้อขึ้นอยู่ อ่า ขึ้นมาห้าร้อย ก็มีขึ้นมีลงในราคาข้าวพี่น้องเอ้ย ก็ให้เบิ่งเอาเด้อ มีราคาขึ้นราคาลง ราคาข้าวก็ได้เนาะครับเนาะ อ๋อ ต่อไปเป็นข้าวเปลือกเจ้านาปัง คือเก่าพี่น้อง อุทัยธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ราคาลดลง อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ราคาลดลง ลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นครนายก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ราคาเดียว ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท พี่น้อง ราคาคงอยู่คงโตตั้งแต่ลพบุรี นครนายก ปทุมธานี นครปฐม อ่างทอง ราชบุรี สิงห์บุรี ราคาคงโตอยู่ ราคาซ้ำเก่าอยู่ อ่า บ่มี บ่มีขึ้น บ่มีลง ส่วนจังหวัดที่ราคาเข้าลงตอนนี้ก็คือฉะเชิงเทรากับอุตรดิตถ์เด้อพี่น้อง ราคาลดลงเนาะครับเนาะ เอาต่อข้าวเปลือกหอมมะลิ อันนี้ข้าวนาปีเด้อพี่น้อง ข้าวนาปี อ่า ชนิดสีต้นข้าวนะ อ่า จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โอ้ ราคาลดลงอยู่เด้อพี่น้อง รับซื้อตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นครราชสีมา หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ราชบุรี เอ่อ อุบลธานี อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ราคาลดลง ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อ่า ก็ลดลงอยู่ศรีสะเกษกับสุรินทร์พี่น้อง ราคาข้าวหอมมะลินาปีเนาะครับเนาะ ราคาข้าวหอมมะลิข้าวนาปี หนึ่งศูนย์ห้า เฮานี่ล่ะ พ่อใหญ่กานต์เอาเอาตารางมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อของมื้อก่อนนี่จะเป็นตารางของโตหน้าเนาะครับเนาะ ส่วนราคาล่าสุดนี่ก็คืออยู่โตหลังที่มีตัวหนังสือที่มีอักษรสีแดงพี่น้อง อันนี้ราคาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ส่วนข้าวหอมมะลินาปีจังหวัดอำนาจเจริญพอบ้านพ่อใหญ่กานต์เลยแล้ว ราคาลดลงนะเด้อพี่น้องอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย โอ้ลดลงไปหลายเติบอยู่พี่น้อง อ่า นครราชสีนครพนม หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นี่ก็ลดลง ขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย สกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นี่ก็ลดลง กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อุทัยธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน อุทัยธานี อุจังหวัดอุดรบ่แม่นอุทัยก็ว่าอยู่ อุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย หนองบัวลำภู หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ลดลงอยู่สามเอออยู่สามจังหวัดพี่น้อง อำนาจเจริญ นครพนม แล้วก็สกลนครเด้อพี่น้อง ราคาลดลง เจ้าอำนาจเจริญกับจังหวัดไอ้ สกลนครนี่ราคาซ้ำกันพี่น้อง <coughs> ราคารับซื้อนะครับเนาะ ต่อไปข้าวเปลือกปทุมธานีพี่น้องข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวนาปังเด้อพี่น้อง ลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ราคาเดียว อ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย อู้นี่ราคาขึ้นพี่น้องนี่ราคาขึ้นเด้อสิงห์บุรี ราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันนี้ข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวนาปังพี่น้อง ชนิดสีข้าวชนิดสีต้นข้าว สามสิบหกถึงสี่สิบสอง กรัมนะพี่น้องนะ อ่าราคาตัวหน้าเป็นราคาของของเก่าของเมื่อวาน อ่าราคาตัวใหม่จะมีตัวหนังสือสีแดงมีเน้นนะครับนะอ่าหนาทึบนี่ ก็คือราคาข้าวจะสูงจะเอ่อสูงขึ้นหรือลดลงจะมีตัวหนังสือสีแดงเด้อพี่น้อง สิงห์บุรีนี่ เมื่อวานเพิ่นซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทพี่น้องขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทเนาะครับนะ อ่าทุกรายการเลยบ่ว่ารับซื้อสูงสุดนำรับรับซื้อเริ่มต้นนำ ราคาก็ขยับขึ้นมาพี่น้อง อ๋อ ต่อไปราคาข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวเมล็ดยาว ขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย อุ- อุดรธานีพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาลดลง สกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ราคาลดลง นครพนม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาเดียว หนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ่อ จังหวัดที่ลดลงมีอยู่สามจังหวัดพี่น้อง เอ่อ สามจังหวัดเนาะครับเนาะ เอ่อ อุ- อุ- อุทัยธานีนี่ราคาเพิ่มขึ้นพี่น้อง ราคาเพิ่มขึ้นมา แปดร้อยเพิ่นเด้ ราคาเพิ่มขึ้นมา แปดร้อย โอ้ ราคาดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ส่วนจังหวัดสกลนครกับจังหวัดมุกดาหารนี่ราคาลดลง อ่า ราคาต่ำ อ่า ราคาต่ำลงลดลงพี่น้อง ราคาข้าวอัปเดตล่าสุดเนาะครับเนาะ อัปเดตล่าสุดราคาข้าว อันนี้ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียว ต่อไปข้าวเปลือกเหนียวแคระพี่น้อง นาปีคือกัน อุดรธานีพี่น้อง สอง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ลดลงเลยพี่น้อง ราคาลดลงเนาะ ลดลงไปห้าร้อย จังหวัดมุกดาหาร มุกดาหาร เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท เอ๊ะ มันคือลงแท้เนาะ ลงไปห้าร้อยบัดนี้พี่น้อง มันคือลงหลายเติบเนาะ ราคาเริ่มต้นในการรับซื้อซ้ำกันอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ว่าราคาสูงสุดนี่ก็คือลดลงนะ ลดไปห้าร้อยบัดนี้บ่น้อยเด้พี่น้องเอ้ย ส่วนข้าวเปลือกเหนียวแคระสามจังหวัดนี่ ขอนแก่น สกลนคร หนองคาย ราคาคงโตพี่น้อง หนึ่ง ขอนแก่นก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย หนองคายก็ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ราคาคงที่คงโตพี่น้องตัวนี้ สามจังหวัดนี่ ของแชมป์ แต่ว่าขอนแก่นก็ราคาบ่ได้สูงเนาะครับเนาะ บ่ได้สูงตั้งแต่เริ่มต้นเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ บ่สูงเด้พี่น้อง อ่ะ ก็นำมาฝากครับผม ราคาข้าวอัปเดตปัจจุบัน ช่วงนี้พ่อใหญ่กานต์ก็จะเริ่ม เริ่มลงราคาข้าวแล้วเด้อ เพราะว่าราคาข้าวเดี๋ยวอีกจักหน่อยเพื่อ เพื่อที่จะเปรียบเทียบในส่วนของข้าวนาปีเนาะครับเนาะ ติดตามข้าวเจ้าใหม่ ข้าวข้าวหอมมะลิร้อยห้าเฮา เวลาออกเริ่มต้นใหม่ๆ ข้าวกขสิบห้า ว่ามันจะได้ราคาส่ำใด กดติดตามพ่อใหญ่กานต์ไว้เด้อพี่น้อง ราคาข้าวจะได้อัปเดตฮู้ก่อนไผ เนาะครับเนาะ ราคากลาง เฮา เฮาฮู้ราคานี่มันดีเด้พี่น้อง เออ มันดีเด้ เวลาเฮาไปขายเฮาฮู้ราคา เวลาโรงสีกดราคาเฮา เฮาก็ได้ต่อล้อต่อเถียงเพิ่นได้ เนาะครับเนาะ บ่พอใจไปขายหม่องอื่นก็ได้ มันมีหลายโรงสีพี่น้อง เออ เฮาก็เช็คราคาซะก่อนว่ามันเป็นไปตามกลไกตลาดบ่ เออ ไปตามราคากลางบ่ บางทีมันกดราคาเอาพี่น้อง แบบมันสำปะหลังนี่ล่ะเนาะครับเนาะ เออ หม่องอื่นซื้อสามบาทปลาย เออ มาซื้อแถวบ้านเฮาสองบาทเจ็ดสิบแปดสิบนี่ โอ้ย ก็ไปบอกเพิ่นว่า เอ้า ทั้งพุ้นทั้งพี้ก็คือขึ้นสามบาท เจ้าคือกดราคาแท้ เออ เจ้าคือเอารัดเอาเปรียบแท้น่ะ เพิ่นก็อีกมื้อหนึ่งเพิ่นคืนให้เลยบัดนี้ เออ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้กลไกตลาดนี่ เพิ่นก็จะอันนี้เฮา เพิ่นก็จะอันนี้เฮาพี่น้อง เออ จำไว้เด้อพี่น้อง อีหลีพี่น้อง ถ้าเฮา เพิ่นว่าถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นทหารเพิ่นก็ว่ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งพี่น้อง เออ นั่นแหละ เฮาก็หาข้อมูลไว้ หาข้อมูลไว้พี่น้อง ศึกษาหาข้อมูลไว้ พ่อใหญ่กานต์ก็พยายามอัปเดตเรื่องกับสินค้าการเกษตร แล้วก็ราคาข้าว ราคาน้ำ รวมถึงเกษตรกรที่มีผลประโยชน์กับเกษตรกร พ่อใหญ่กานต์จะนำมาลงไว้เนาะครับเนาะ เอ่อ ให้เกษตรกรชาวนาเฮาจะได้ฮู้ทันท่วงที เอ่อ ราคา ข่าว ข่าวก็จะเป็นข่าว ข่าวกรองแล้วพี่น้อง ข่าวจริงเนาะครับเนาะ ข่าวจริง ข่าวกรองไว้เนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็พยายามตรวจสอบหลายๆวิธีอยู่พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้อง คลิปหน้าเอามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ